แวร์เชื่อเลยนะคะว่าต้องมีเพื่อนๆหลายต่อหลายคนเลยนะคะ ที่พบเจอกับปัญหาเช่นเดียวกับแวร์ค่ะ นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของอาการนอนไม่หลับค่ะ อาจจะมาจากสาเหตุที่เรานะคะทำงานนะคะจนเครียดเกินไปนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราค่ะ ที่ส่งผลทำให้เรานะคะ มีอาการนอนไม่หลับค่ะ แต่อาจจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะคะ อย่าปล่อยให้ปัญหาเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะคะ เป็นปัญหาระยะยาวนะคะ หรือเรื้อรังนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลค่ะทำให้ร่างกายของเรานะคะ แย่ลงไปด้วยค่ะ แถมหนำซ้ำนะคะ ก็ยังทำให้เรานะคะ มีโรคหลายต่อหลายโรคนะคะเจาะเข้ามาหาเราค่ะ และวันนี้นะคะแวร์ก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวช่วยค่ะ ที่แวร์ได้ลองทานเองแล้วนะคะ มาสักพักหนึ่งนะคะ และรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของอาการนอนไม่หลับเช่นเดียวกับแวร์นะคะ ตัวนี้ก็คือ Infinite Zeepifique นะคะ เป็นสูตรผสมผสานของสมุนไพรแล้วก็วัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ ตามหลักการแพทย์แผนไทยแล้วก็แผนปัจจุบันนะคะ แวร์ทานตัวนี้นะคะ แรกๆก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรค่ะ ก็ยังมีอาการนอนไม่หลับเหมือนเคยนะคะ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ คุณภาพการนอนของแวร์นะคะ ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ จึงอยากจะแจ้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองตัวนี้นะคะ แนะนำว่าให้ทานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ Infinite Zeepifique ตัวนี้นะคะ จะช่วยผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจของเราค่ะ เพื่อให้เรานะคะหลับง่ายขึ้น หลับลึกแล้วก็หลับอย่างมีคุณภาพค่ะ และไม่ทำให้เรานะคะ ตื่นกลางดึกค่ะ ช่วยทำให้เรานะคะ นอนหลับได้เต็มที่เต็มอิ่มสดชื่นไม่งัวเงียค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากลองเจ้าตัว Infinite Zeepifique กระปุกนี้นะคะ เดี๋ยวแวร์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมไปหากันนะคะ ให้การนอนของคุณนะคะ มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะคะ ด้วย Infinite Zeepifique สิคะ